ผู้ฟังทุกท่านก็แนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่อหนึ่งนะคะศิริยาพรเพชรพินิจกุลนะคะ ก็วันนี้มาแบ่งปันเคสประสบการณ์ของคุณแม่สามีนะคะ ก็ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันค่ะหนึ่งจะอยู่ราชบุรีจะอยู่ตำบลบางแพเนาะแต่ส่วนแม่เปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ที่ราชบุรีค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะต้องไปตลาดสีเมืองทุกๆวันเนาะประมาณที่สี่ตีห้าเงี้ยค่ะ ก็คือต้องเข้าตลาดสีเมืองทุกวันเพื่อไปซื้อของมาทำกับข้าวขายอ่าหน้าบ้านหน้าร้านเนาะที่ราชบุรี ก็ ช่วงช่วงแรกๆที่หนึ่งไปหาไปไปราชบุรีอะค่ะ ก็จะแวะเข้าไปหาตลอดเนาะก็มีผิดสังเกตก็คือพอเข้าไปแล้วก็แม่ดูแลตัวเองดีๆนะสีเมืองเชื้อเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วก็เราก็ซื้อแมสซื้ออะไรให้เนาะก็ก็ แอลกอฮอล์เอาไปให้ใช้แมสใช้อะไรปกติเนาะแต่ เมื่อมันไม่เกิดกับตัวเองไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาอย่างที่เขาว่าไว้จริงๆก็คือ แม่ก็เหมือนจะละเลยใช้แมสก็ใช้ซ้ำๆเนาะเอ่อกลับมาจากสีเมืองก็แทนที่จะแบบอาบน้ำชำระล้างร่างกายสระผมอะไรให้เรียบร้อยก็ไม่ทำก็คือกลับมาเสร็จปุ๊บก็เอ่อนอนก่อนเลยก็คือ <laughs> กลับมาจากตลาดตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะซื้อของเสร็จก็มานอนพักก่อนไม่อาบน้ำเนาะนอนพักเสร็จแล้วประมาณเก้าโมงถึงจะลุกขึ้นมาทำกับข้าวก็ค่อยอาบน้ำตอนเก้าโมงแล้วก็มาทำของตอนนั้นก็คือเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันทำให้เชื้อที่ได้รับมาอยู่กับตัวเรานานเนาะมันชำระล้างออกไม่ทันเนาะมันก็เลยเข้าไปสู่ร่างกายได้แล้วก็ ช่วงนั้นอาหารเสริมที่คุณแม่ทานคุณแม่ไม่ได้ทานอะไรเนาะนานๆจะสั่งน้ำมันปลาทีถ้ามีอาการเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะไม่ค่อยทานอะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ เวลามีใครปั่นกระชายมาขายแกก็จะซื้อเวลามีใครฟ้าทลายโจรกระแสอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็จะซื้อให้พี่สาวของแม่เนาะพี่สาวของแม่แฟนเขาก็
เป็นเป็นคนชอบสินค้ากระแส
ใช่เป็นสินค้ากระแสเขาเฮมาเราก็เฮไปอะไรประมาณนี้แต่ลูกพูดยังไม่เชื่อ <laughs> ก็คือจะจะใช้ประมาณนั้นก็คือ
เออจริง
ข้างบ้านปั่นกระชายเป็นขวดขวดอาซื้อวันละห้าขวดสิบขวดซื้อมากินกินกินอะไรเงี้ยเขาจะเป็นออกแนวนั้นแล้วก็สิ่งแวดล้อมตรงนั้นยังไม่มีใครเป็นก็คือก็ยังไม่ได้ตระหนักเนาะพอมันเกิดกับเขาหนึ่งอะเอะใจตั้งแต่ไปแล้วไม่เจอเขาปกติไปจะเจอเขาตลอดเนาะไปก็พี่สาวบอกว่านอนอยู่ข้างล่างแม่ไม่สบายอ่ะไปอีกวันนึงไปอีกก็เอานอนอยู่ข้างล่างไม่สบายจนอีกครั้งหนึ่งจึงเจอเขาแต่ว่าเขานอนเขานอนหันหลังให้แล้วหนึ่งก็ไปดูใกล้ๆก็คือเขาหายใจเบามากๆอ่ะเราไปชะโงกหน้าเราน่ะคิดในใจว่าใช่ใช่ตั้งแต่มาเราไม่เจอเขาแล้วเพราะเขาว่าไปจุดเสี่ยงสีแดงเลยคือสีเมืองเนาะไปจุดเสี่ยงเขาไปทุกวันอ่าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแมสเรื่องอะไรเท่าไหร่เนาะเราก็พยายามเตือนเขาเนาะแต่เขาก็ไม่ฟังเนาะคนแก่ก็พอ เอ่อเห็นการหายใจของเขาอะรู้เลยว่าใช่แน่ๆบอกพี่สาวว่าพาไปหาหมอเลยเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วด้วยความที่เขากลัวจะขายของไม่ได้เนาะเขาเป็นร้านขายข้าวแกงที่ใหญ่อะวันขายของได้เยอะอะทุกๆวันเขาก็ไม่เป็นหรอกเหมือนตวาดเราอะพี่สาวเนาะว่าไม่เป็นหรอกเออไปหาหมอมาแล้ว เอ่อแต่คำว่าไปหาหมอของเขามาแล้วคือเขาพาแม่ไปหาหมอมาแล้วจริงๆนะคะคือพาไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีอันนี้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเดี๋ยวเสียเพราะว่าไปหาหมอที่เนี่ย เขาฉีดยามาให้เข็มหนึ่งแล้วก็บอกแม่ว่าไม่เป็นหรอกโควิดอ่ะกลับบ้านไปนอน แล้วก็ฉีดยามาเข็มหนึ่งอ่ะเออพอกลับมาบ้านเขาก็สบายใจแล้วเอาไปหาหมอแล้วก็คงไม่เป็นหรอกฉีดยามาแล้วด้วยแต่ก็อยู่บ้านอีกวันหนึ่งก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะจนหนึ่งอ่ะกลับมาบอกแฟนที่บ้านว่า แม่เธออ่ะไม่สบายนะแล้วก็หายใจเบาๆยังไงไม่รู้อ่ะเราว่าใช่ว่ะเราว่าเป็นอะไรเงี้ยแฟนก็เลยโทรไปหาแม่แล้วก็บอกให้พี่สาวพาไปหาหมอเขาก็เขาก็ยังดื้อเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าไม่ได้เป็นแล้วก็ฉีดยามาแล้วด้วยเนาะเออจน อีกอีกวันหนึ่งค่ะหลานสาวโทรมาหาบอกว่า พี่พี่หนึ่งแม่ไม่ไหวแล้วแม่จะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยให้พี่หนึ่งมาดูหน่อยเออ เราอะนึกอยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นก็คือคุยกับแฟนว่าจะทำยังไงดีอ่าให้เขารู้ตัวว่าเขาเป็นเขาติดเขาต้องดูแลตัวเองแล้วนะก็คือตะเวนหาที่ที่ตรวจค่ะตอนนั้น